เพื่อนเนี่ย
ถ่ายไม่ติดใช่ไหม
ทำไม่ติดนี่แม่งมีแต่วิญญาณนะ
เดี๋ยวกูจะไปนั่งขี่คอมึงอยู่เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ชัตเตอร์
One two three มึงเฉยๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
เอาสิมึงก็ถ่ายดิสิ
หนึ่งสองสาม
แก้วถอดแว่นนี่เป็นไงวะ
เออว่ะ
ตอนคบมึงตอนกูเรียน
เออ
ไม่ปกติถ้าแกถอดได้มันจะเป็นรอยใช่ปะ
ม.ต้นมึงไม่ใส่แว่น ไม่เป็นไหม
ใส่เถอะกูว่า
จริงๆกูใส่แว่นด้วย
จริงเหรอ
แต่วันนี้ไม่ได้เอามา
ไม่ไร
แว่นสายตานี่แหละ
ตู่อะไรวะ
คือกูแบบ
เหี้ยเลยแว่งเหี้ยที่หาย
สายตาสั้นอ่ะ
เออถ่ายหน่อยใส่ริงโทนไอ้ใส่
เฮ้ย กูย้อนสอน
ขอถ่ายหน่อยนะ ใส่ในโทรศัพท์เวลาโทรมาแล้วขึ้นรูปอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปลงเน็ตนะเว้ย
อ๋อ
หลอกไปลงเหี้ย
ถ้ามึงไปลงเน็ตนี่ไม่ได้เลยนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
หนึ่งสอง
หล่อมากเลยเหรอ ไอ้ตุกไอ้ปีเดี๋ยวกูต้องใช้ night mode ว่ะแม่งดำว่ะ
ไหนหมด
ไอ้ดูที่ดำจริงเหรอครับ
หันหน้ามาหน่อย
ไม่จังหวะแกนั่งตรงนี้ด้วยไงไฟมันอยู่ข้างหลังแกอะ
หัน
ต้องนั่งนี้ป่ะ
เฮียหันหน่อยดิ
แกต้องนั่งทางปัญญาแกถึงจะเห็นว่าตรงนี้ไฟ
one two three นิ่ง3 วิ โอเค
อันนี้แม่งเป็น playmaker ของ
ทีม
ตัว
ใช่ playmaker ใช่ใน
ตอนแรกอ่ะเกียร์ไนท์อ่ะให้กูไปเล่นกีตาร์ลีด แต่กูไม่ไปฟังเคยฟังป่ะ
เล่นกีตาร์เก่งนะคนเนี้ย
ตกลงเราเป็น
เดี๋ยว
เคย
เล่นกีตาร์อยู่ป่ะ
จะไปเล่นแล้ว
ตู
แล้วไง
ตอนนี้มึงเล่นกีตาร์อยู่ป่ะ
เล่นยังเล่นอยู่เล่นได้
เอามาดิกูอยากฟังมึงเล่นมึงเล่นเก่งในห้องเลยอ่ะ เล่นกีตาร์กูยัง
ก็บอกแล้ว
มึงยกย่องมันทำไม
เล่นอยู่
<laughs>
ชมเชยมันทำไมเนี่ย
กูก็ยังเล่นอยู่นะตอนเนี้ยแต่ก็ธรรมดา
ไม่ ผมว่าเล่นทุกอย่างได้หมดเพียงว่าผม
ครับ
จะเล่นมันนานแค่ไหน
วันนั้นไม่ให้ถ่ายรูปใช่ป่ะ วันนี้โอเคใช่ไหม มือมึงอ่ะไอ้เหี้ย โอ้ย